เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ อยู่กับผม คนโง่ๆที่เล่น YouTube กันอีกแล้วนะครับผม หรือว่า Go Game Studio นั่นเองนะ วันนี้ผมจะมา React Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 0 แล้วก็ 41 นะครับผม จากช่องดอมสตูดิโอเลยนะ ไป เราไปลุยกันเลย โอเค เปิดมา intro นะ เอาพี่ใหญ่เดี๋ยวเราสู้กับ G-Man ตัวปวม ยิงไปเลยเอา เฮ้ย เฮ้ย แข็งแกร่งว่ะ เอายิงกลับ โอ้โห มันแข็งแกร่งอย่างเลยวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เชี่ยหลบได้ด้วย โคตรตึง โอ้ โอ้ อันนี้เป็นเซตก่อนพากย์นะครับผม อะไร หันไป โอ้โห พี่ใหญ่ไฟลุกคู โคตรโหดโคตรโหด พี่แดงว่าไง พี่แดงว่าไง บินไปแล้ว บิน อ้าว บินกลับเลย อ้าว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  บินกลับเลย จังหวะนี้ ผมคันนะครับผม เอา ทั้งสามคนมารวมกันแล้วไงต่อ รวมอะไรกัน G-Man แต่ท่าน G-Man เอา ทำไมอะชาร์จ แล้วก็ อ๋อ รวมพลังเหรอ เอ้ย รวมพลังว่ะ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย พลังระดับพระเจ้า มา G-Man ไททันจะสามารถยื้อไว้ไหวหรือเปล่า อ้าว อ้าวอ้าวมันก็เริ่มชัดเหมือนกันว่ะ ชิบหายแล้ว เคลียร์ชาร์จเกณฑ์กลางด้วย เอาไททันคล็อกแมนช่วยอะไรอะไรดีวะ เฮ้ย เฮ้ย เองช่วยอะไรหน่อยดิ โอ้ ไม่นะ โอ้โห G-Man ตัวโคตรใหญ่ เออไม่ มันยิงไปแล้ว โอ้โหกระสุนโคตรเท่ ปะทะกันเลย เฮ้ยตูมโอ้โหไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง โอ้โห ระเบิดนิวเคลียร์ด้วยว่ะ โคตรตึง เป็นไง อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย ไอ้ท่านตายหมดเลย ไม่ ไม่ แล้วมึงทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร โอ้โห โอ้ไม่นะ แต่ท่านสปีกเกอร์แมน โอ้ย บักฮา เอาไททันคล็อกแมนย้อนเวลาให้หน่อยสิ เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว ย้อนเวลาเลย เอาเลยพวก เอาไททันคาเมล่าแมนมันก็ดับ TV Man ก็ดับ ย้อนเวลาเอ้ยย้อนเวลาเลย โอ้ยเชี่ยไม่หลุด เอาล่ะย้อนเวลาจึ๊บโอ้โหโอ้โหไม่โคตรแบบมีมือ โหไม่โคตรลังการอ่ะโหเอฟเฟกต์โคตรดีเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว มาประกอบร่างแล้วประกอบร่างแล้ว มาประกอบร่างแล้วประกอบร่างแล้วตุ้มกลายเป็นว่าควัน โหเปลวไฟลุกท่วมหมดเลยอะ เฮียโคตรโหด เถื่อนจัดเลยอะทุกคน มาอันนี้คือเซตก่อนพากย์นะครับผม react ด้วย กลับมาเหมือนเดิมแล้วนี่พวกแกทำอะไรลงไป สรุปก็คือมันไม่สามารถ เราต้องต่อสู้ในภายในแล้วมันก็จะไม่สนใจเราใช่ไหม นี่ไงเราต้องต่อสู้จากภายในนะ โอเคโอเคเราได้แล้วได้แล้ว แต่เมื่อทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เฮ้ยกูถามจริงเหรอ มา คราวนี้อะไรต่อ เอาเป็นไรเป็นไรอะ ฝันเห็นอะไรเหรอ อ๋อ ในฉากลับไงใช่ไหมที่ไอ โอ้ no ไม่นะ ทำไงน่ะเฮ้ยใครวะ เฮ้ยพลังสีเขียวใคร เอ้าไอเด็กเวนเคาน์เตอร์ดีกว่าไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วโจหู ริวแมนด้วย ตอนนี้เป็นไงต่อสู้กันแล้ว ไอเด็กเวนเคาน์เตอร์ ดิวเพนเพซิวูเมน นายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง โอเคได้ ไปเลย บูมชิว <laughs> ตลกปะ มา สู้กันนะสองฝั่ง ตัดมาใครเนี่ยอ๋อแทนคล็อกแมนนะ อือฮะ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เหมือนเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย บอสหรือเปล่า อะไร โห โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยมันอยู่ได้แค่ทางกาแล็กซี่อะโหมันโคตรโหด คือพระเจ้า อ๋อเลยนะ อ่านไม่ออก เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะทุกคน ตัวอะไรวะเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย เหี้ยตัวอะไร โห มือแบบ โอ้โห โห โอ้ What the fuck นี่มันเหมือนไททันคอแมนเลยอะเหมือนมากเลยนะ โอ้โห my god what the fuck เอาทำไง บาสีดำมีอะไรข้างในเนี่ยนะ เสกออกมาเป็นดาบ what the fuck มา ไง จบแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะท่านทุกคน เมื่อกี้เขาพูดว่า แกไม่สมควรต่อการควบคุมเวลา แล้วฉันจะโชว์การควบคุมเวลาแท้จริงก็คือการหยุดทั้งโลก ทั้งจักรวาล ทั้งกาแล็กซี่ โห ไปกาแล็กซี่ได้มันถือว่าโคตรโหดเลยน่ะ แล้วก็ถ้าข้าคือพระเจ้า ถ้าเจ้ายอมทำให้ข้าสนุก แต่ถ้าเจ้าสามารถมาชนะข้าได้ ยอมก้มหัวกับจุดเริ่มต้นของเจ้า และท่านคอมแมนพูดว่า บ้ากันจริง ก็จบไปแล้วนะกับการ react เพราะว่าสนุกมากนะครับผมตอนที่แบบโคตรดี ผมว่ามันน่าจบเพราะเขาบอกไปแล้วนะว่ามันน่าจบในตอนที่50นะครับผม ก็แล้ววันนี้ช่องโกเกมสตูดิโอก็ทำคลิปเสร็จแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับผม บ๊ายบาย